อ่านเพิ่มภาษาพาทีบทที่สอง กระวนกระวาย ขวาน คร่ำครวญ งม ฉวย ตะลีตะลาน ทรมาน เทพารักษ์ นินทา ปลอบโยน ยักยอก ระบบ รังเกียจ รีไซเคิล ลำธาร เล่าลือ ศูนย์การค้า สหาย สัตย์ซื่อ อุปกรณ์